เพราะว่าเราอยากสร้างอัตลักษณ์ใหม่ๆ ให้กับขนมไทยแล้วก็ขนมต่างชาติอะค่ะกลายมาเป็นแบบผสมผสานให้มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่าง แล้วก็รสชาติอร่อย เข้าถึงคนได้ในยุคนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะพานพบจะหมายความว่าการพบเจอกันการพบปะกัน เราก็อยากให้ร้านของเราอะค่ะ เป็นที่พบปะเจอของผู้คน มานั่งคุยกันมานั่งทานขนมอร่อยอร่อยร่วมกันค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพลอยแพรวาวิภพสนธยาค่ะ เจ้าของร้านพานพบคาเฟ่ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นก็มาจากการที่เราชอบขนมอยู่แล้วค่ะ ทั้งขนมไทยแล้วก็ขนมต่างชาติ เราก็เลยแบบสนใจในการทำขนมอยู่แล้วด้วย ก็อยากจะแบบ ส่งผ่านประสบการณ์ดีๆ จากรสชาติขนมของเราอะให้กับผู้ที่มารับประทานนะคะอยากส่งต่อแบบสิ่งที่เราแบบขวนขวายมาค่ะ ในแบบเรื่องรสชาติอาหารเนี่ยค่ะ ให้กับทุกๆคนได้ลิ้มลองกัน คอนเซปต์ของร้านเราก็จะเป็นร้านขนมสไตล์ไทยฟิวชั่นนะคะ เราก็จะผสมผสานความเป็นไทยลงไปในขนม แล้วก็เครื่องดื่มในแต่ละตัว อยากส่งเสริมความเป็นไทยให้กับขนมของเรา แต่ว่าโดยการที่สร้างอะไรใหม่ ๆ เพื่อนำเสนอให้กับทุกๆคนได้ลิ้มลอง มันก็น่าจะแบบน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะการเพิ่มคุณค่าเพิ่ม add value ให้มันและทำให้เข้าถึงคนยุคใหม่ได้มากขึ้นด้วย คือ inspiration ของเราอะค่ะมาจากบ้านเรือนในสมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 7อะค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ไทยประยุกต์ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมฝรั่งอะค่ะ ถ้านึกถึงพานพบก็เมนู signature ก็จะเป็นเค้กอัญชันบัวลอยลาวามะพร้าวอ่อนนะคะ ก็คือสีของอัญชันที่เราราดที่ตัวเค้กอะค่ะ ก็จะเป็นสีมาจากอัญชันออร์แกนิก 100%ก็จะไม่ผสมสีผสมอาหารนะคะ รวมถึงเราจะทานคู่กับลาวามะพร้าวอ่อน ซึ่งจะทำสดใหม่ แล้วก็มีบัวลอยก็จะทานคู่กันแบบหนุบหนับ ก็เป็นเค้กอัญชันบัวลอยลาวามะพร้าวอ่อนเจ้าแรกของประเทศไทยค่ะรูปร่างหน้าตามี identity ที่ชัดเจน แล้วก็เราก็พยายามปรับปรุงสูตรให้รสชาติมันมีความหวานน้อยค่ะ เพื่อช่วยรักษาสุขภาพของคนที่จะมาทานด้วย แล้วก็ณตอนนี้ก็คือยังคิดเมนูใหม่ ๆ เพื่อที่จะออกมาให้คนได้ ลิ้มลองกันค่ะ เครื่องดื่มตัว signature ของเราก็จะมีนมอัญชันบัวลอยค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะมีได้ความหอมของน้ำมะพร้าวด้วย เพราะเราใส่ในส่วนผสมของนมไปด้วยค่ะ กินคู่กับบัวลอยก็จะเคี้ยวหนุบหนับ หวานน้อยกลมกล่อมเหมือนกันค่ะ ไอศครีม soft serve อัญชันทรงเครื่องอะค่ะ ก็จะเป็น soft serve อัญชัน กินคู่กับข้าวแต่นน้ำแตงโมค่ะ แล้วก็จะมีตัวบัวลอยด้วยค่ะ สำหรับลูกค้า TIP Society นะคะ ก็ขอเชิญชวนให้มารับประทานอาหารที่ร้านพานพบคาเฟ่นะคะ รับประทานอาหารครบ 500 บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลย 5%ค่ะ ค่ะ ก็ร้านของเราอะค่ะ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 นะคะ พานพบคาเฟ่จะมี 2 สาขานะคะ มีที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 แล้วก็มีที่เชียงใหม่ที่นิมมานค่ะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มค่ะ ก็มาที่โซนเซ็นทรัลเวิลด์โซนเบคอนตรงนี้นะคะ